สวัสดีครับ ผม Kirby Nepu ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดตัวตำนานซีรีส์ใหม่ของเราเลยนะครับ โดยผมจะเริ่มตั้งแต่การเข้าเว็บไซต์ แล้วก็ไปโหลดติดตั้งเกม แล้วก็เข้าไปมึนงงข้างในกันเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ let's go เอาล่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ มาเปิด Firefox แป๊บ โอ้โห มันถามอะไรบ้างเนี่ย วันเกิด username password โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอกรอกรายละเอียดก่อน อ่า เข้ามาแล้วนะครับ นี่คือยังไงเนี่ย คือมันกดเข้าไปเล่นได้เลยเหรอ อ่ะ ผมลองสุ่มสักเกมหนึ่งก็ได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ มา เอาเกมอะไรดี เอานี่ละกัน อะไรเนี่ย Combat Warrior นะครับ มา ลองดู เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ฮัลโหล เข้ามาก็ เอออะไรเนี่ย Daily Reward Daily เหรอ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือตัวละครของเรานะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าอันนี้มันคืออะไร มันคือ มันคือ game mode อะไรยังไง ผมยังแบบว่ามึนๆอยู่เลยนะครับ เออ แล้ว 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 แล้วเรา แล้วเราเป็นใคร เราอะไร เอ้ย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  แล้ว แล้วอะไรยังไง แล้ว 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 เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาฟันเราเดี๋ยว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 เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้าเดี๋ยว เออ เออ คือ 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 เออ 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นดิ เดี๋ยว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 ผมผมยังงงเลยเมื่อกี้ผมยัง ผมยังไม่รู้ปุ่มอะไรเลยทั้งสิ้นผมก็กด W A S D แล้วเมื่อกี้ผมพยายามจะเลื่อนเมาส์มันก็ไม่เลื่อนตาม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเมื่อกี้ผมกดปุ่มอะไรไม่รู้อะ อ๋อ กด E กด E มัน อ๋อ โอเค ผมต้องใช้ลูกศรในการหมุน หมุนกล้องจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ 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 เฮ้ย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 ไม้ฟันดิ เอาเดี๋ยว เอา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  โอเค เดี๋ยวเรากลับสู่หน้า home กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปแล้วผมก็งงกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ Shooter เหรอไหนดูซิอะไรเนี่ย Aim Blocks Arsenal Big Paintball อืมไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ ผมเอานี้ก่อนแล้วกัน Arsenal เนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ มา โอ้ อันนี้มีเสียง อันนี้มีเสียงเพลงด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เบาเบาเสียงเพลงก่อนแป๊บนึง <laughs> คือมันเข้ามาแล้วมันก็มีแต่ความแบบวายป่วงเต็มไปหมดเลย <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ Team Select อ่ะผมเลือกฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันเฮ้ย
Take care of this quickly.
เฮ้ย อ๋อนี่มัน นี่มันก็คล้ายๆ เอ่อ เคาน์เตอร์เลยนะครับ ใช่ปะมี มีใครให้ผมลองไอ้นี่มั่ง มีปะไม่มี เอ้า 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 จบแล้วเหรอ เอ้า เอาเดี๋ยวดิผม ผมยังไม่ทันเริ่ม <laughs> ผมยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนดิ อ่า map ต่อไปมาแล้วนะครับ อ่ะ กด deploy เลย อ่ะ ไป ไปฝั่งขวาแล้วกันรอบ นี้อ่ะ
Kill them all.
ฝั่งแดงโอ้ย
Make them suffer.
อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ย <laughs> กราฟิกนี่มันมันวายป่วงเหลือเกิน โอเค โอเค โอ้โห ผมใจเย็นแล้ว มาครับ ผมจะลองเล่นดูแบบจริงจังแล้วนะครับ เราเป็นฝั่งแดงเราต้องหาฝั่งน้ำเงินใช่ไหมไหนดูซิฝั่งน้ำเงินอยู่ไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ย <laughs> โอเค โอเค เอาใหม่มาเอ้ย มันมาจากไหนอะเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Whoa, you blew his brains out.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมได้ kill แรกแล้ว
Nice.
<laughs> โอเค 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 โฟกัส เฮ้ย เฮ้ย kill สองครับ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โฟกัสครับ โฟกัส โอ้โห มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านี้ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมทำอะไรได้เนี่ยผม taunt กด G taunt ได้อ๋อไม่มี taunt นะครับ เอ้ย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 เอาเอามันมันไปเต้น Fortnite เฉยเลยอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเอ้ยให้ผมยังไม่อยาก taunt ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระตูมันมาทำไงอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเพิ่งสังเกต server location นะครับ North West สิงคโปร์ อ๋อมันมีเซิร์ฟสิงคโปร์ก็ว่าอยู่ทำไม ping มันถึงไม่ไม่แย่มากนะครับผมไม่รู้ผมได้กี่ kill แล้วให้เดาก็น่าจะสิบเอ็ด kill นะครับแต่ว่า leader ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสอง kill ก็ นั่นแหละครับคุณผู้ชมตามนั้นแหละครับ อืมมาเอ้ยตกเหตุแล้ว ตั้งใจเล่นครับตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นหน่อย อ่าโอเคเฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะเฮ้ยซูมได้ด้วยอ่ะเฮ้ยปืนนี้ซูม scope ได้ด้วยเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยโอ้ยเจอเจอเจอโอ้โห โอเคโอเคโอเคอาก้าครับเดี๋ยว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 รอแป๊บนึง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 เจอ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 โอเคสวยโอ้โห
Хорошо, you've got it.
โอ้โหที่หนึ่งเข้าไปสามสิบเอ็ด kill แล้วอ่ะสามสอง kill แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองโอเคครับ Final Level คืออะไรอ่ะคือมันใกล้จะจบแล้วใช่ป่ะอ๋อนี่ไงจบแล้วนะครับโอเค winner สามสิบสาม kill นะครับก็ก็ก็สนุกดีนะแต่ว่ามันก็ <laughs> คือมันโคตรปั่นป่วนเลยอะเกมแบบนี้ผมจะบอกโอเคงั้นเดี๋ยวผมปิดเกมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมลองดูพวกแนว Adventure ก็ได้ไหนดูซิอะไรเนี่ย The Wild West นะครับอืมมันก็ทำดูดีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมครับเฮ้ยถือว่าถือว่า production โอเคอยู่นะอ๋อเป็นเมืองแบบอ๋อก็คือเป็นเมืองแบบเป็น Wild West เลยนะครับแล้วก็อันนี้เดินใช่ไหมวิ่งเฮ้ยเราเดินได้วิ่งได้สังเกตอะไรไหมครับเอท่าทางการเดินของตัวละครเนี่ยทำให้ผมนึกถึงพวก Red Dead นะครับ Red Dead Redemption นะครับประมาณนั้นเลยอะโอเคเดี๋ยวก่อนนะเรามีปืนหรือเรามีอะไรมั้งป่ะกด Q เข้าสู่ Combat Mode อ๋อ งั้นเราเราจะไปหาปืนมาจากไหนอะถ้าอย่างนั้นอะไอคนนั้นนี่น่าจะเป็นคนที่เออเดี๋ยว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 เอ้ยมัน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 กำลังไล่จับเอ้ย oh no oh no โดนจับแล้วเหมือนเหมือน Red Dead เลยอ้าว <laughs> ไอคนนั้นมันก็มาจับต่อ <laughs> Instant Karma <laughs> ดูดิ <laughs> เราต้องไปหาปืนจากไหนนะครับอันนี้ผมอยากรู้เหลือเกินเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะ ให้ผมเดาก็ตามโลโก้แหละเออใครใครวิ่งตามตกใจตกใจ Guns and Ammo นะครับเจอแล้วมา ไหนดูซิเข้าไปมีปืนอะไรขายเปล่า Hello sir Peacekeeper Revolver Audio อ้าวเรามีปืนอยู่แล้วเหรออ๋อเดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเราเข้า Inventory ตรงไหนเนี่ยไม่ใช่ Outfit นะครับ Horse ไม่ใช่ Backpack อ๋อนี่ไงตัว B Backpack ผมไม่รู้ว่ากระสุนมันมีจำกัดหรือเปล่าเนี่ยสิอันนี้ชักขึ้นมานะครับแล้วยิงปังปัง reload เอ้ยมีคนยิงมีคนยิงข้างหลังโอเคได้เวลาซ้อมเป้าแล้วครับมายิงผมเหรอยิงเหรอ ยิงเหรอฮะ ฮะฮะยิงเหรอฮะฮะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยจะจะมา lasso ใส่ผมนะครับไอคนนี้หลบ ยิง ยิง เย้ยหลบ โอ้ไม่ ไม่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 เฮ้ยมันอ๋ออ๋อโอเคอ๋อผมเข้าใจแล้วมันมันปล้นตังค์ผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออแตกครับ โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูเกมต่อไปกันเลยนะครับผมเอาอะไรดีเอานี่นะกัน Vehicle Legend นะครับไม่รู้มันคือเกมอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดินเดินทะลุกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ละมั้ง <laughs> อ่าขอดูอ๋อนี่ไงนี่ไง get get cars here นะครับผมเจอแล้วเสียงเพลงโคตรดังเลยโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน purchase ก่อนโอเคครับไหนดูซิว่าเราจะเรียกรถมายังไงนะครับไปที่ vehicle อ่านี่ไงได้ละอุ้ยนี่ไงมันดอกมาผมแล้วเฮ้ยอ๋อโอเคอ๋อมันก็ขับรถเล่นอย่างนี้นะครับแล้วไงอ่ะแล้วเราทำอะไรได้บ้างอ่ะเราก็แค่ขับรถเล่นอย่างเงี้ยเหรอก็ขับไปอย่างเงี้ยเหรอธรรมดาอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วไงต่ออ่ะเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเฮ้ยมันมีโหมด first person ด้วยอ้าวเกมเกมเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเกมเอาเอาเอา <laughs> เกมโอ้ผมว่าผมว่าเกมมันบั๊กนะครับ <laughs> โอเคผมก็ปิดไปก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนเกมมันจะบั๊กๆนะครับไม่รู้เป็นเพราะว่าผมเปิดไอ้ wallpaper engine ไว้ข้างหลังหรือเปล่านะหืมอะไรเนี่ย escape running head นะครับ <laughs> คืออะไรอ่ะมันคืออะไร escape running head อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับไม่รู้มันเกมผีป่ะนะอ๋อนี่ก็เป็นเขาวงกตใช่ป่ะแล้วไงต่อผมก็โดดเข้าไปอย่างนี้เลยเหรออ่ะไหนโดดเข้าไปซิเป็นไงอ่ะปีนปีนปีนปึ๊บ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 อ่ะแล้วไงต่อครับเออนี่ไงเนี่ย running head เนี่ยเหรออ๋อแล้วไงผมก็แค่วิ่งหนีมันแค่นี้นะแล้วถ้าเกิดโดนแล้วเป็นไงอะแค่เนี้ย เกมโคตรเกลียดเลยมีแค่นี้จริงเหรอเนี่ยวิ่งครับวิ่ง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 เออมันจะตามผมตามแล้วเฮ้ยไอตัวนี้มันมันจะจ้องเล่นผมอยู่มันดักตีหัวผมอะเฮ้ยมันโจรมุมตึกเลยอะวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเอาเฮ้ยตันเฮ้ยตันโอเคโดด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 อ๋อมันโดดได้มันโดดได้โอเคอ๋ออ๋อเฮ้ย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 เอาเฮ้ยตันตันตันทางตันเดี๋ยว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 จุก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 เฮ้ยจุกได้เฮ้ยผมจุกได้โอเคโอเคโอเคผมจุกได้ครับผมจุกได้ผมจุกได้เอ้ยตอนนี้มันก็ดักตีหัวผมแล้วเอ้ยกระโดดกันโอเคโอเคโอเคผ่านครับผ่านผ่านผ่านเฮ้ยตันปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าตันคือถ้าตันนี่โอเคเฮ้ยไม่ตันไม่ตันไม่ตันโอเคเฮ้ยผมใกล้รอดแล้ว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 โอเคโอเคเย้ยตัวใหญ่โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อนมันมีไอ้ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้มันจะเล่นงานผมหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวลองกันดูเลยมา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 โอเคเดี๋ยวลองเลยนะครับ let's go วูบโอเคครับกลับมาหน้าเลือกเกมกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาเกมที่มันไม่ใช่แนวยิงๆบ้างนะครับเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะไหนดูซิอันนี้นะครับ Race Clicker คืออะไรอ่ะหน้าตาเมนูนี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินช้ามากเลยแล้วผมจะทำให้ตัวเองเร็วขึ้นได้ไงอ่ะผมยังคลิกตอนนี้ไม่ได้อ่ะแล้วผมจะเอาหน้านี้ออกไงเนี่ยคือมันลกหูลกตามากเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อกดแท็บเอาออกได้อะไรเนี่ยให้คลิกอ๋อ อ๋อ อ๋อผมเข้าใจแล้วยิ่งคลิกมันก็ยิ่งเร็วขึ้นอ๋อโอเค อ๋อ อ๋อโอเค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 มันมันมันใกล้จะเริ่มแล้วครับมาห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ let's go วู้ อ้าวเดี๋ยวกันนะ อ๋อคนอื่นเขาคลิกล่วงหน้ากันมาหมดแล้วเขาก็เลยไปแบบไปนู่นแล้วครับ <laughs> แล้วผมอะ speed ร้อยเจ็ด แต่คนอื่นนี่ไปแบบ <laughs> โอ้ยพุ่งไปแบบ <laughs> โคตรเกรียนเลย โอ้โหเดี๋ยวนะเกมนี้ popular สุดเลยนะครับ Blox Fruit นะครับไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรแต่ว่าคนเล่นเยอะมากเลยนะครับคนเล่นเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมครับเดี๋ยวผมชี้ดู หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน คนเลยเหรอหุ้ยอ่าเข้ามาก็ให้เลือกข้างเลยนะครับจะเป็น Pirate หรือ Marine นะครับแน่นอนครับยา ฟิโดย Pirate แน่นอนครับมาอันนี้อะไรเนี่ย Quest เฮ้ยมี Quest ด้วย Click to interact นะครับไหนดูซิ Defeat ห้า Bandits นะครับให้ไปปราบ Bandit ห้า คน Confirm แล้วแล้วเราจะไปเล่น quest ยังไงอ่ะคือเมื่อกี้เรากดรับ quest ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องไปตรงไหนต่ออ๋อนี่มันเปิด combat ได้นะครับมันแค่ disable พี วี พี เฉยๆโอเคมาลุยบุกเลย let's go อืมอืมอืม quick tackle นั่นแหละครับเรียบร้อยโอ้ยยังไม่ตายเหรอมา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 บวกเลยบวกเลยบวกเลยเออเรียบร้อยครับ เตะเตะเตะต่อยเตะต่อย อ้าว level up แล้วนะครับได้เป็นเวลสองแล้วเดี๋ยวนะ stat มีอะไรบ้างเนี่ย melee defense sword gun Blox Fruit คืออะไรอะทำไมต้องเป็น stat ที่ชื่อ Blox Fruit อะมันคืออะไรอะมาแล้วครับคาตาน่าอ๋อนี่ไงกดเลขสองใช้คาตาน่าได้นะครับ อืมมาครับได้ท่าฟันใหม่อุ้ยท่าฟันแบบโคตรบีเลยนี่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 โอ้โห โคตรเท่เลยครับไหนดูกด skill ดิ skill ทำอะไรได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้เมื่อกี้ skill มันทำอะไรได้อะผมผมยังไม่ทันได้เห็นเอฟเฟกต์มาเลยอะโอเคเท่านี้เราก็มีอาวุธอยู่กับตัวแล้วฉะนั้นเดี๋ยวผมน่าจะไปลุยเกาะข้างหน้าได้แล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าเกาะนี้มันก็มีแค่ quest เดียวนะครับอืมเหมือนว่าเกาะเนี้ยมันจะว่างเปล่าเลยนะครับมันไม่มีอะไรเลยนะครับฉะนั้นให้ผมเดาเนี่ยผมเดาว่าเราน่าจะต้องไปที่เกาะอื่นอีกเกาะหนึ่งนะครับเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยพอผมว่ายน้ำเข้าใกล้เกาะเนี้ยเสียงมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงว่ามันน่าจะมีการต่อสู้กันแบบ พี วี พี ตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ พี วี อี หรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็น่าจะรู้กันเร็วๆนี้นะครับอ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะข้างบนข้างบนข้างบน ผมได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียงแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวลองลองเข้าไปบวกกันเลยนะ let's go ไหนดูซิมีอะไรให้สู้เปล่าเอออะไรอะไรอ่ะเฮ้ยมองมองเค มองเคเวลยี่สิบสี่นะครับโอ้ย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 ผมโดนผมโดนมองเคโจมตีเออเดี๋ยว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  blink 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 อืม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไมกราฟิกมันเปลี่ยนอะ ผมผมผมจำได้ว่ากราฟิกเมื่อกี้มันมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอทำไมทำไมกราฟิกมันเปลี่ยนอะ <laughs> โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย Roblox ฮัลโหลไอคนนี้จะเล่นงานผมป่ะฮะ ฮะคนเนี้ยมันจะเล่นงานผมป่ะ ฮะ เฮ้ยเขาเขาเขาตามมามาทำไมอ่ะเฮ้ยฮัลโหลนายนายนายตามนายตามเราทำไมฮัลโหลฮัลโหลตามทำไมอ่ะ จะจะทำอะไรเราป่ะอะไรอ่ะทิ้งทิ้งอะไรให้เราอ่ะ คืออะไรอ่ะ chop food มีให้กิน แล้วก็ให้ทิ้งอ่ะลองกินดูดิเป็นไง แล้วไงต่อแล้ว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 ไงอ่ะ เออเออ กินกินแล้วทำอะไรได้อ่ะโคตรโคตรงงเลยอ่ะคือผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรยังไงงงงงงงวยไปหมดเลยเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมานั่งตี monkey นี่ก่อนแล้วกันครับอืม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  ออกพลังกระบวนท่า monkey อ่า โอเค อ๋อนั่นไงครับมันมี quest marker นะครับไปที่เกาะนู้นเลยโคตรไกลเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมว่ายน้ำไปแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยทำไมทำไมเอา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  เอา เอาทำไมแตกอ่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมหลงเข้ามาในโลกของ Roblox นะครับซึ่งมันมีอะไรไม่รู้มากมายเต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกมไหนมันน่าเล่นหรือเกมไหนมันเป็นยังไงนะครับโอเคถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ See you next time มาตาเน่.